เจ้าอย่าได้มีลีลาไปทางอื่นเจ้าอย่าได้ตื่นเต้นลาดลงไหลจุงฮือปากันมากินตั้งน้ำจริงใส
สวัสดีค่ะวารีสายน้ำชาแนลนะคะวันนี้บายศรีสู่ขวัญผู้สูงอายุ
อันบ่ขุนอันบ่อุ่นด้วยหยับเยื่อและใบตองอันผู้คาตั้งหลายต่างได้ตักทาลองที่มาไว้ทาจุงฮือปากันมากินตั้งควันหลังและควันหน้าขอจุงอย่าจารีบเร็วปัน
คือสองวสวค่ะ
จงฮือปากันมาสู่ตั้งยาปันและเมียงมากินเข้าแล้วฮือเจ้าได้หอมซบหอมปาก และหอมใจของกินลำอันใดก็มีนีในโลกของบริโภคก็มีนีจุประการ ข้าบอกฮือ32ขวัญแห่งเจ้าได้ปากันมาอดอยากเวทนาทะราบเมื่อใดแผ่นดินหลวงใหญ่กว้างบ่แตกมั่งชิบหายแม่นว่างัวควายมาขวัญเจ้าจุงอย่าได้ฝั่งกว่าแม่นว่าฟ้าพามาขวัญเจ้าจุงอย่าได้ถอยหนีแม่นว่าเสือมีมาขวัญเจ้าจุงอย่าได้สะดุ้งและตกใจจุงอย่าได้แตกฟุ้งออกจากกายานั่นจุงจะมีเตียงแต่ดิหลีจิมเตอ
มีคนหล่อ
มากูพุทโธมาธัมโมมา32ขวัญ42ขวัญแห่งท่านทั้งหลายมานี้ผมพ่อขอถังวันบัดนี้ถึงโตผู้ค้าได้เอากำสลีสัพพัญญุอุปติเข้านี่เสกูเข้ากูขวัญ32ขวัญ42ขวัญได้สะดุ้งตกใจอยู่ที่นัท่าตำบลหนได้เสียวกดีบัดนี้สลีปีใหม่จะได้มาจอดหอดผอดแผวก็ขอท่านทั้งหลายจุงมาปกปักรักษาการยานตัวของกุมกงขอสัจจะสุมาคารวะเข้าขวัญทั้งหลายคือกาคือแข็งคือเหล่งคือแรงป่าแปะปูหมูมาคาซึกศัตรูไปจุปีจุเดือนจุวันจุยามไปใจนั้นจุงจะมีเตียงใจดีหลีจิมนักเตอ ท่านทั้งหลายให้บัดนี้อาทิกันโตสังขารปีเก่าจะได้ข้ามลงเนาพ้นไปแล้วปีแม่แก้วพญาวันจะได้มาจุดจอดหอดแผวบัดนี้หากว่ามีเคราะห์มีน้ำเหตุเพศภัยอันใดเสียก็ดีให้ออกจากเนื้อจากตัวจากหัวจากคิงจากเจ้าจากจอมขอฝากเคราะห์ปันน้ำจิมนักเตอ
เที่ยง น้ำนี่ก็ไปตั้งโน่นไม่ใช่เหรอ ฮะ
สัพพตาสัพพตาสัพพะโรกาอุบาทสัพพะปยาติลาดควยภัยเคราะห์จังไรจุงอย่าได้มาถูกต้อง
ฮะ
ตั้งเคราะห์ผีน้องมาเยือนเคราะห์อยู่ยังเหือนไหลเข้าเคราะห์ผูเท่าฝากงัวควายตัวแก่กาเคราะห์จังมามาจนเคราะห์กังวล ใหญ่น้อยใหญ่น้อยได้กากาดก้อยถอยนี้ข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามจุงยาได้มาอยู่ไกลข้อเจ็บข้อไม่ข้อไข่ข้อหนาวหือตกไปตังไตตังลาไปตีนอกขอกว่าจักกวาล10 ปีอย่ามาเตาเกาปีอย่ามาใจข้อวัดข้อไอข้อเจ็บเป็นป่วยไข้หือตกไปตัวไฟหือได้ไหลไปตัวน้ำอย่าได้ซ้ำคืนมาแต่ดีหลีจิมเตอร์พุทธังตกธรรมังตกสังฆังตกจิมนักเตอ ต่อไปนี้นี่เอ้ยเอาอัน ไฟมาหรือยังนี่ หยิบมาเลยเอาไฟมาเลยอ่ะจะได้มัดมือตื้อแขนให้ท่านทั้งหลายละนะครับ เก็บไตก่อนเนาะครับเนาะก็ผมจะได้มัด ให้ท่านนายกก่อนนะครับ ที่นี่เขาก็จะเรียนเชิญทุกท่านได้ผูกข้อไม้ข้อมืออำนวยอวยพรให้แก่กันนะครับในสลีปีใหม่จะได้มาถึงนี่นะครับ เดี๋ยวเซ็ตบายศรีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือก่อนเนาะครับเนาะก็ถึงจะรดน้ำดำหัวกันนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับได้ช่วยกันมัดมือถือแขนเพราะว่าผมได้มัดให้ท่านนายกเป็นปฐมฤกษ์ไปแล้วนะครับและก็จะถือโอกาสนี้ได้มอบเข้ามอบขวัญไปในเนื้อในตัวเลยนะครับท่านทั้งหลายจะผูกข้อไม้ข้อมือให้กันอันนี้เตรียมเอาไฟที่ไปตัดมาเลย นี่เอ้ยเอาไฟมาคือ พ่อแม่พี่น้องได้มัดมือถือแขนขึ้นด้วยกันนะครับ
โลโล โสเอาฝ้ายที่ตัดมาให้ท่านผู้นำหน่อย
ถือว่าผมได้มัดให้ท่านนายกเป็นปฐมฤกษ์ละนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้มอบเข้ามอบขวัญไปในทีเดียวเลยนะครับ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้วารีสายน้ำ Channel ด้วยค่ะ
ท่านทั้งหลายให้บัดนี้